อยากถามทุกท่านว่าถ้าเกิดท่านทราบว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆของท่านคือ sex worker ท่านจะเลือกที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมไหม ชีวิตในวัยเด็กเรียนจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ ครอบครัวมีความคาดหวังที่อยากจะให้ตัวเราเองรับราชการครู ตัวเราเองนั้นชัดเจนในตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราเลือกที่จะไม่เป็นครู และเราเองก็เลือกที่จะไม่ทำงานภาคธุรกิจ สิ่งที่ตัวเองเลือกที่จะเป็นก็คืออยากเป็นนักพัฒนา เมื่อเรียนจบพี่สาวได้แนะนำให้รู้จักกับองค์กรหนึ่ง ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานกับ sex worker ซึ่งองค์กรนี้กำลังก่อตั้งกลุ่มละครเพื่อทำงานรณรงค์ให้ความรู้กับคนกลางคืน ซึ่งเราก็ได้ติดต่อเข้าไป และการนัดหมายก็เกิดขึ้นให้เรามาพบในบาร์แห่งหนึ่งในถนนพัดพงศ์ พัดพงศ์ ไม่ทราบว่าในความหมายของท่านหรือภาพที่มีในในหัวของท่านคืออะไรสำหรับเรา ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว พัดพงศ์คือถนนโลกี พัดพงศ์คือสถานที่อโคจรแล้วตัวเราซึ่งถูกสถาบันซึ่งถูกครอบครัวหล่อหลอมมาว่าเราคือกุลสตรีเราเป็นผู้หญิงที่ดีเราเป็นผู้หญิงดีแล้วการที่เราจะต้องเดินเข้าไปในถนนพัดพงศ์ซึ่งเป็นถนนที่สังคมบอกว่าตรงนี้คือดินแดนและตรงนี้คือพื้นที่ของคนไม่ดี เราจะเข้าไปได้อย่างไร การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่คือการต่อสู้กับตัวเอง ว่าตัวเองเลือกจะก้าวเข้าไปในพัดพงศ์ซึ่งเป็นพื้นที่ของผู้หญิงไม่ดี หรือตัวเองเลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วไม่เอาแต่ด้วยความที่ตัวเองอยากทำงาน ก็เลยตัดสินใจที่จะก้าวเข้าไปในพัดพงศ์ มันไม่ง่ายเลยตั้งแต่การที่เราตัดสินใจที่จะเรียกแท็กซี่เพื่อจะบอกแท็กซี่ว่าเราจะไปพัดพงศ์ เรากลัวแท็กซี่จะเข้าใจว่าเราไปขายบริการในพัดพงศ์ งั้น สิ่งที่เราบอกแท็กซี่คือว่าช่วยพาเราไปที่ถนนสีลมหน่อย แล้วเราก็ลงเดิน จากถนนในเส้นถนนสีลมไม่กล้าแม้จะถามคนในแถวนั้นว่าพัดพงศ์อยู่ตรงไหน เพราะกลัวอีกเช่นเดิมค่ะกลัวว่าคนจะเข้าใจว่าเราจะมาทำงานในพัดพงศ์ เมื่อ ได้มีโอกาสเข้าไปคุยแล้วก็ได้ได้เข้าไปในพัดพงศ์แล้ว สิ่งที่ได้รับคำตอบมาคือว่าทางองค์กรยินดีที่จะให้เราร่วมงานด้วย ก้าวสำคัญต่อมาของเราก็คือ เราต้องเดินเข้ามาในองค์กร ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อ Sex Worker และเราก็รู้ว่าในทุกๆวันจะมี Sex Worker จำนวนมากเดินเข้ามาในองค์กรเพื่อที่มาร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือ สิ่งที่มันถูกหลอมอยู่ในหัวของเรามาโดยตลอดก็คือว่า Sex Worker ต้องเป็นคนพูดจาหยาบคายต้องเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคแต่งตัวโป๊เปลือย ภาพเหล่านี้มันหลอนเรามากเลยแล้วเราก็กลัวว่าเราจะต้องเจอการพูดจาหยาบคายเราจะต้องเจอการแต่งตัวที่เราอาจจะยังรับไม่ได้เพราะเราถูกหลอมมาว่าเราเป็นกุลสตรีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันละวันเราเห็นพี่น้องเดินเข้ามาในองค์กรเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือ เรามองไม่เห็นว่าคนไหนแต่งตัวโป๊เปลือย เรามองไม่เห็นว่าคนไหนแต่งบิกินี่เดินเข้ามา เราไม่เคยได้ยินคำพูดที่เป็นการพูดจาที่หยาบคาย เราไม่เคยได้ยินเลยสิ่งที่เราได้ยินโดยตลอดที่เราเห็นโดยตลอดคือว่าพี่น้องจะเข้ามาแล้วก็พี่น้องจะคำแรกจะเป็นห่วงเราและถามเราว่าทานข้าวหรือยัง วันนี้เป็นอย่างไรบ้างวันนี้มีความสุขไหมเหล่านี้คือสิ่งที่เราได้ยินได้ได้ฟังตลอดเมื่อเป็นเช่นนั้นภาพที่มันเคยหลอนเรามันเคยฝังเรามาว่าพวกเขาจะต้องเป็นอย่างนี้พวกเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นมันหายไปวันไหนโดยที่เราบอกไม่ได้แต่ช่วงแรกที่หนักมากก็คือว่า เราไม่กล้าที่จะกินน้ำ และไม่กล้าที่จะกินข้าวในองค์กร เพราะเรากลัวเราแยกตัวเองว่าเราเป็นคนดี เรากลัวว่าเรากินน้ำแก้วเดียวกันเรากินข้าวเราใช้จานใช้ช้อนอันเดียวกันนั่นหมายความว่าเชื้อโรคมันจะมาถึงเราเชื้อโรคจะติดเราซึ่ง เมื่อเราเห็นว่าภาพเหล่านี้มันไม่มีอยู่ในในตัวพี่ๆเราก็เริ่มตั้งต้นกับตัวเองใหม่ว่า เราจะต้องทำงานอยู่ตรงนี้ทำงานอย่างมีความสุขและจะทำงานอย่างไรเราก็เฝ้าสังเกตว่าในแต่ละวันที่พี่น้องมาก่อนที่พี่น้องจะขึ้นไปคลาสเรียนภาษาอังกฤษพี่น้องก็จะมานั่งตรงโต๊ะใกล้ๆที่โต๊ะทำงานของตัวเองแล้วก็พี่น้องจะบอกว่าช่วยอ่านดวงให้ฟังหน่อย ซึ่งมีหนังสือพิมพ์วางอยู่อยู่บนโต๊ะเราก็อ่านดวงให้ฟังซึ่งมันจะมีในหน้าหนังสือพิมพ์ท้ายๆมันจะมีดวงก็อ่านดวงให้ฟังซึ่งเราก็รู้ว่าความหวังของชีวิตของพวกเขาในแต่ละวันนั้นคือดวง ถ้าดวงบอกว่าดีเขาก็จะมีความสุขว่าวันนี้เขาก็เขาก็จะโชคดีงั้นเราก็สอนจากการเราก็อ่านดวงให้ฟังทุกวันทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งก็ถามว่า อยากเรียนไหม อยากอ่านดวงได้เองไหมณตอนนั้นมีอยู่ห้าคนบอกว่าอยากเรียนอยากอ่านหนังสือได้เราบอกว่าโอเคถ้างั้นพรุ่งนี้เราเรียนหนังสือกัน เขาก็ตื่นเต้นมากเลยวันรุ่งขึ้นตอนบ่ายเวลาเรียนกับเขาตอนบ่ายๆเขามาเขามาพร้อมสมุดดินสอด้วยความที่อยากเป็นนักเรียนมากก็มาเรียนกันนะคะเราก็ตำราเราไม่ใช่ตำราอะไรไหนไกลเลยนะคะก็ดวงในหนังสือพิมพ์เพราะว่าเราเชื่อว่าการที่คนมีความจำเราจำเรื่องราวจำเนื้อหาดวงเราได้งั้นเวลาที่เราอ่านเราฝึกที่จะเขียนฝึกที่จะอ่านเราก็จะจำได้ เราก็เรียนกันตั้งใจมากเลยนะคะบางวันเขาเลิกงานกว่าจะได้กลับไปนอนก็ตีหนึ่งตีสองหรือไม่ก็บางบางวันก็ถึงเช้าแล้วเวลามาเรียนก็ง่วงแต่เขาก็ตั้งใจบางถ้าง่วงก็นอนเรียนบางครั้งเรานอนสอนบางวันบางคนมาก็ยังยังแฮงอยู่เวลาเรียนก็กลิ่นแอลกอฮอล์ก็ออกมาเราก็เมาไปด้วยก็เมากันไปเรียนกันไปก็เรียนกันอยู่ระยะหนึ่ง มีพี่คนหนึ่งเข้ามาแล้วก็เข้ามากอดเราแล้วก็บอกว่าอาจารย์หนูขอบคุณมากๆหนูดีใจมากๆเลยตอนนี้หนูสามารถเขียนจดหมายไปหาลูกได้แล้วหลังจากที่หนูได้เรียนกับอาจารย์ เราไม่เคยรู้เลยว่า เพียงแค่การเขียนจดหมายไปหาลูกนะได้นั้นมันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าเราเกิดมาพ่อแม่ปูทุกอย่างไว้ให้เราหมดแล้ว และตรงนั้นและจุดนั้นคือจุดที่เราบอกกับตัวเองว่า ฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันเลือกที่จะทำงานการศึกษาฉันเลือกที่จะเป็นครูให้กับคนกลางคืนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา การเลือกที่จะทำงานเป็นครูของคนกลางคืนการเลือกที่จะทำงานให้กับองค์กรที่เป็นองค์กร sex worker มันไม่ง่ายเลยเพราะว่าประเทศเราสังคมเรา sex worker ยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย sex worker ยังเป็นสิ่งที่ไม่ดีดังนั้นอย่าว่าแต่ sex worker เลยพวกเราเองซึ่งเป็นคนทำงานให้กับองค์กรอยู่ในองค์กรที่เป็นองค์กร sex worker พวกเราต้องเจอกับอุปสรรคและความท้าทายอย่างมากมาย เราเราเองเราต้องบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรทบทวนตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรเราจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้เพราะว่าบ่อยครั้งที่เราถูกเข้าใจว่าถูกคนอื่นเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็น sex worker ถามว่าโกรธไหม ถามว่าอายไหม ไม่รู้สึกโกรธและก็ไม่รู้สึกอายเลยเพราะว่า เราคิดว่าสิ่งที่เราได้รับนั้นสิ่งที่เราเจอนั้นมันเพียงแค่น้อยนิดเองถ้าเทียบกับพี่น้องของพวกเราซึ่งเขาเจอทุกกำแพงเจอทุกด้าน เขาถูกตีกรอบไปรอบด้านชีวิตของพวกเขา ด้านของกฎหมายก็มองว่าการค้าประเวณีเป็นอาชญากรรม ผู้ค้าประเวณีคืออาชญากร ในด้านของสังคมมองว่าคนเหล่านี้ ทำให้สังคมดีๆของเราเนี่ยเสื่อมเสียทำให้ประเทศชาติน่าอับอายที่มีโสเภณีอยู่ในประเทศนี้ ในมุมของศาสนาก็มองว่า พวกเธอเนี่ยเป็นคนที่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียเธอสร้างปมปัญหาให้กับครอบครัวพวกเธอเป็นคนบาป ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมัดเป็นโซ่ตรวนที่มัดพี่น้องมายาวนานในตลอดชีวิตของเขา ดังนั้น สิ่งที่จะช่วยปลดล็อกโซ่ตรวนปลดล็อกพันธนาการที่มันจองจำพี่น้องกลุ่มนี้มาเป็นเวลายาวนานก็คือ เราและสังคมและรัฐต้องยอมรับความเป็นจริงว่า sex work is work งานบริการคืองาน พวกเขาคือคนเหมือนกับเรา และในความเป็นคนของพวกเขา พวกเขาต้องมีสิทธิ์ที่จะสามารถเลือกประกอบอาชีพได้ เพื่อเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว และในอาชีพของเขาก็จะต้องได้รับการคุ้มครองเหมือนกับคนอื่น พวกเขาต้องมีสิทธิ์ที่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดีเท่าเทียมกับคนอื่น และพวกเขาจะต้องได้รับการเข้าถึงรัฐสวัสดิการที่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งพวกเขาถูกทิ้งให้อยู่นอกกรอบของสังคมมายาวนาน พวกเขาทำให้ไม่มีตัวตนของความเป็นคนมายาวนาน ช่วงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า พวกเขาไม่ได้รับการเหลียวแล ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากรัฐบาลเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นเวลาเกือบสองปี ที่พวกเราต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะหาทางที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องของพวกเราเพื่อจะให้เขาเดินหน้าต่อไปได้ บางครั้งแม้ว่าเงินในองค์กรเรามีอยู่ แต่ว่ามันก็ร่อยหรอลงไป เพราะว่าการช่วยเหลือที่มันถูกใช้มายาวนานเกือบสองปี เราเคยคิดกันว่าเราอยากตั้งกล่องบริจาคจังเลยอะเอากล่องไปตั้งเหมือนที่เราเห็นคนอื่นเขาตั้งแล้วเราเห็นเขามีการหยอดเงินกัน แต่ว่าเราก็อยู่กับความกลัว ในความกลัวของเราก็คือว่าเราคิดกันว่าถ้าเกิดว่ามันมีกล่องตั้งอยู่ในที่แห่งนั้นสามกล่อง กล่องที่หนึ่งกล่องเพื่อช่วยเหลือเด็ก กล่องที่สองเป็นกล่องที่ตั้งอยู่เพื่อช่วยเหลือน้องสี่ขา และกล่องสุดท้ายที่ตั้งอยู่เพื่อช่วยเหลือ sex worker ท่านคิดว่าจะมีใครกล้าหยอดเงินช่วยเหลือในกล่องที่สามไหม หรือมีใครอยากจะหยอดเงินเข้ามาช่วยเหลือ sex worker ไหม คำตอบของพวกเราจากประสบการณ์เราเชื่อว่าไม่มีเงินหยอดมาในกล่องเราแน่นอน สิ่งที่เรากลัวก็คือว่าเรากลัวว่าสิ่งที่ถูกหยอดเข้ามาในกล่องนั้นก็คือคำด่าที่เราได้ยินมาโดยตลอดที่บอกว่าโง่งานอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่ทำขี้เกียจทำไมเลือกมาทำงานนี้ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันคือความกลัวที่พวกเราเองก็เลือกที่จะไม่ตั้งกล่องรับบริจาคและก็ดิ้นรนที่จะดูแลพวกเรากันเองเท่าที่เราจะทำได้มาโดยตลอด สามสิบสอง ปีของตัวเองในการเลือกที่จะใช้ชีวิตบนเส้นทางที่เป็นนักต่อสู้ให้กับ sex worker ถามว่าท้อไหม เราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เมื่อยามที่ได้เจอกับอุปสรรคและปัญหา และโดยเฉพาะปัญหาและก็ภัยที่มันเข้ามาใกล้ตัว เข้ามาใกล้ตัว เข้ามาคุกคามตัวเรา มัน มัน มันเป็นคำถามที่เราถามกับตัวเองว่าเราจะไปต่อไหม แล้วคำตอบมันก็คือว่าเราจะต้องไปต่อ เพราะว่าเราเองยังสามารถที่จะออกมาส่งเสียงได้ ถ้าเราไม่ไปต่อ คนที่จะลำบากมากๆก็คือพี่น้องของพวกเรา งั้นเราเลือกที่จะต้องไปต่อ สิ่งที่ทำให้ตัวเองสามารถมีพลังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ใน สามสิบสอง ปีที่ตัวเองเลือกทำงานในประเด็นนี้ ก็คือตัวเองได้รับพลังจากพี่น้อง sex worker ทุกครั้งที่ตัวเองหวาดกลัวกับภัยคุกคามกับผู้มีอิทธิพล คนที่อยู่เคียงข้างของตัวเองคือพี่น้อง sex worker ทุกครั้งที่ตัวเองเจอกับความเจ็บปวด คนที่เข้ามาถึงตัวเราคนแรกคือพี่น้อง sex worker พวกเขาคือเพื่อนแท้ของเรา แล้วใหญ่เล่าเราจะทิ้งเพื่อนแท้ของเราไปได้ สิ่งที่เข้ามาช่วยเติมเต็มพลังของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราเห็นพี่น้องของเราเติบโตบนเส้นทางของความฝันของพวกเขา ในองค์กรของเราปัจจุบันมี staff อยู่ทั้งหมด หกสิบ คน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน staff คือ sex worker ที่เคยเป็น sex worker มาก่อน และด้วยการที่เรามีพื้นที่และมีโอกาสให้กับพวกเขาทำให้พวกเขาลุกขึ้นมาที่จะได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง ที่จะทำให้สังคมเห็นว่าพวกเขาเป็นคนมีความสามารถ พวกเขาเป็นคนเก่ง เพียงแต่ที่ผ่านมาพวกเขาไม่มีพื้นที่และไม่มีโอกาส ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันคือสิ่งที่มาช่วยเติมเต็มทำให้เราเองตื่นขึ้นมาในแต่ละวันอย่างมีความสุข และก็มีความสุขที่จะไปทำงานเพื่อให้ดูแลพี่น้องของพวกเรา ตัวเองสัญญากับน้องๆในทีมเสมอว่าพี่สัญญาว่าพี่เลือกจะทำงานนี้เป็นงานแรกในชีวิต และพี่ก็สัญญาว่าพี่เลือกจะทำงานนี้เป็นงานสุดท้ายในชีวิตให้กับน้องๆ สิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกในตอนนี้ก็คือว่า อยากบอกถึงพี่น้อง sex worker ทุกคนว่าขอบคุณ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ตัวเองได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ และมาทำหน้าที่ส่งต่อเรื่องราวของพี่น้องให้กับทุกท่านได้รับทราบว่าพี่น้องเจออะไรบ้าง เราสัญญาว่าเราจะเดินไปด้วยกัน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ได้ แต่พวกเขาอยากฝากบอกถึงทุกๆท่านว่า พวกเราเป็น sex worker เราขายบริการ เราไม่ได้ขายจิตวิญญาณของความเป็นคน เรายังรู้สึกหิว เรายังรู้สึกรัก เรายังรู้สึกเจ็บปวด เราอยากมีความสุข เราอยากมีชีวิตที่ดี และเราอยากมีชีวิตที่มีคุณค่าในสังคมเหมือนกับคนอื่น สิ่งที่เราอยากจะขอกับทุกท่าน หวังว่ามันคงไม่มากเกินไป คือเราขอโอกาส และขอความเข้าใจจากสังคมให้กับพวกเราด้วย ขอบคุณค่ะ